ข้าวขวัญสุรินทร์ข้าวจากชาวนาส่งตรงถึงมือคุณ
สำหรับการเปิดร้านจำหน่ายข้าวสารนะครับ ก็มีข้อดีอยู่ด้วยกัน สาม ข้อหลักๆเลยนะครับ ส่วนตัวผมมองว่าข้อแรกคือข้าวสารเป็นสินค้าที่สามารถจัดเก็บได้นานนะครับ อย่างน้อยก็ หนึ่ง เดือน สอง เดือน สาม เดือนนะครับได้แน่นอนโดยไม่เน่าไม่เสีย ที่สำคัญนะครับ ประเทศไทยยังเป็นพื้นที่สำหรับการเพาะปลูกข้าวทำให้มีข้าวหลากหลายชนิดนะครับ อย่างที่ร้านนะครับ มีข้าวหอมมะลิ ข้าวไรซ์เบอร์รี่ ข้าวโภชนาการสูง ข้าวขาวนะครับ ผมกลุ่มข้าวแข็งหรือข้าวเสาไห้ก็มี อย่างนี้เราแพ็คแบบสุญญากาศก็ขายได้นะครับ มาดูข้อที่สองที่เป็นจุดแข็งของการเปิดร้านข้าวสารคือ เมื่อมีลูกค้านะครับ ลูกค้าส่วนใหญ่จะกลับมาซื้อซ้ำเพราะว่าคุ้นเคยแล้วก็มั่นใจในคุณภาพของข้าวนะครับ อันนี้คือเรื่องสำคัญนะบรรจุภัณฑ์ สี่สิบ กิโลเราก็ต้อง service ให้กับลูกค้ากลุ่มร้านอาหาร บรรจุภัณฑ์ ห้า กิโล สิบห้า กิโลก็ต้องมีให้ครบถ้วนนะครับ มาดูข้อสุดท้ายนะครับ ข้อที่สามที่เป็นสิ่งสำคัญของการเปิดร้านข้าวสารนะครับ ก็คือเราอยู่ใน location ที่คนเศรษฐกิจไม่ดีก็ต้องซื้อข้าวกินก็ต้องหุงข้าวนะครับผมอย่างนี้นะครับ ฝากนะครับติดตามข้อมูลด้วยแล้วก็ข้าวที่หลากหลายนะครับมาดูกันว่ามีข้าวอะไรบ้างต่อเลยนะครับ และสำหรับเครื่องจำหน่ายข้าวสารอัตโนมัตินะครับ สามารถบรรจุได้ข้าวได้สองชนิดข้าวนะครับ ทั้งข้าวหอมมะลิและข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับ ฟังก์ชันการใช้งานก็รับได้ทั้งธนบัตร และก็เหรียญนะครับ เหรียญสิบธนบัตรใบยี่สิบบาท แล้วก็สแกน คิว อาร์ Code นะครับ หยิบภาชนะนะครับ รองข้าวนะครับ แล้วก็กดเลือกชนิดข้าวนะครับ ข้าวสารก็จะออกมานะครับสำหรับโมเดลของเครื่องจำหน่ายข้าวสารอัตโนมัตินะครับ เรากำลังเริ่มที่จะ scale up นะครับ แล้วก็จัดรูปแบบการจัดจำหน่ายให้คุ้มค่านะครับ และก็ที่สำคัญนะครับสะดวกขายได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ผู้บริโภคได้ข้าวที่สดใหม่ต่อเนื่องอย่างแน่นอนนะครับ เตรียมพบข้อมูลดีๆด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ติดตามและกดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ